สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปนัดดาวาไรตี้นะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกาญจนบุรีนะคะ อำเภอสังขะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดิน มาเที่ยวนะคะ ในหมู่บ้าน อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านสัง หมู่บ้านสังกะใช่ป่ะพี่
สังขะ
หมู่บ้านสังขะ
สังขะ
อืม
ไม่ใช่ อันเนี้ยหมู่บ้านมอญ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นหมู่บ้านมอญนะคะ
อืมอันนี้อันนี้ไม่
หมู่บ้านมอญเพราะว่าต้องข้ามสะพานมานะคะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยแล้วอันเนี้ย
ไม่ใช่ไทยนะคะ ตรงนี้คือเป็นฝั่งมอญนะคะ
ฝั่งมอญ
ที่เราถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดิน
ข้ามจากอำเภอสังขะ
ข้ามจากอำเภอสังขะมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านมอญนะคะ ใครที่ยังไม่มาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ
นี่ไงวัดลอยน้ำอยู่ตรงเนี้ยสามวัด ตรงเนี้ย วัดที่มาถ่ายหนังกันบ่อย
นี่เขาก็จะมีเสื้อผ้าขายนะคะ เสื้อผ้า เป็นงานไม้ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปข้างในตรงสะพานนี้นะคะ
อันนี้ไงที่เขาเคยอยู่ในป่าอะจำได้ไหม จำได้เหรอ
ตรงนี้ฝั่งไม่ใช่ฝั่งไทยนะคะ ตรงนี้ฝั่งมอญนะคะ อันนี้คือเรา มาวันเสาร์นะคะ วันนี้คือวันเสาร์นะคะ เพราะว่าคนก็จะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่งหยุดไป สามสี่ วันที่ผ่านมานี้นะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมดูจนไปถึงสะพานเลยนะคะ
ๆสูง
ไงพี่เหยียบเท้าอ่ะ สวยเลย พี่ตะเกียง
ซื้อไปจาก อยู่ไหนแล้วตะเกียง
อยู่ไหนเนี่ยนี่อันนี้จับดีนะเนอะ เออ ทำจากขวด แบบสินค้าแบบแปลกๆเนาะ อืมนี่เป็นตะเกียงเก่าอ่ะพี่ อืม เอออันนี้สวยดี อันเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
อืมสวยดีเอาไว้ห้อยนู่นห้อยนี่ มีหมวกด้วย
จ้ามีอันเล็กอันใหญ่นะมี
ผ่าน
อืมดูพี่ดู
เข้ามาดูด้านในได้นะกระเป๋าแฟชั่นมีหลายแบบเลยจ้ะ
สินค้าแบบแปลกๆนะคะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ
อันนี้จะเป็นกระเป๋า
ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่สังขะนะคะ อันนี้ทำจากไม้
ไม้ไผ่
พี่
เป็นรถลากค่ะ
ดูแบบ แปลกๆหมวกแปลกๆสวยมากเลย อืม อันนี้สำหรับอันนี้เนี่ยพี่ สำหรับละลายนี้เสร็จปุ๊บก็ปะแป้ง
อืม
นี่ก็แบบคือใส่ใส่แก้มไง ใส่แก้มให้นะ เป็นดอกอ่ะ อุ้ยพี่ อันนี้สวยนะเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหเดี๋ยวกลับมาก่อนจะซื้อ ชอบชอบงานไม้ เนี่ยอ้วน พี่ดู สวยปะ โอ้ย อันนี้อันเท่าไหร่คะพี่ กระดิ่งนี่ค่ะอันเท่าไหร่คะ
กี่ลูกคะสามนะคะ
นี่ค่ะ
ก็หกหกลูกอันนี้ร้อยแปดสิบ
อ๋อ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อ๋อ เสียงมันเพราะดิ
ค่ะ เป็นกระดิ่งทองเหลือง
อ๋อทองเหลือง อันนี้ตะเกียงเหรอคะพี่
ตะเกียงใส่เทียนค่ะ
อ๋อ
อันละยี่สิบห้าบาท
อันนี้คืออะไรคะพี่ เป็นบาทเหรอคะ
อันนี้เป็นบาทแก้วค่ะบางคนก็ไปตั้งหิ้งพระตั้งโชว์ได้
อ๋อ อ๋อเท่าไหร่คะพี่เนี่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
คือแบบ สินค้าแปลกหูแปลกตานะคะ สวยดิ เดี๋ยวกลับมาก่อนนะคะ มาอุดหนุนค่ะ
ได้ค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
<laughs>
<laughs> สวยดิ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพ กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
เห็นแบบสินค้ามันแปลกหูแปลกตาดีอะ อันนี้นาฬิกานี่ที่เป็นเนี้ยเท่าไหร่คะที่เป็นตะเกียงนี่ค่ะ
สองร้อยค่ะ
อืม ก็ไม่แพงนะ สวยมากเลย อันนี้คือใส่ถ่านได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรือแบบนี้ล่ะคะ
สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยห้าสิบจ้ะ
พี่ อยู่บ้านเราไม่ได้นะราคานี้ อันนี้ทำจากไม้อะไรคะพี่
ไม้แดงค่ะ
ไม้แดง มีทำแบบไม้พวกพยุงมีไหมคะ อืม
หายากค่ะไม้พยุง
หายาก
เขาจับ
อันอันนี้คือสองร้อยห้าสิบนะพี่
อ๋อ
เนี่ย สวยมากเลย เป็นเรือ พี่เขาไม่อยู่ร้านนะคะ เขาไปแล้วพี่เขาไม่อยู่ ร้องไห้
ไม่น่าจะมีแดด
เออดีแล้วไม่มีแดด
เมฆเยอะอืมร้อน เสื้อ
เสื้อ
ตัวละร้อยยี่สิบบาท
เออถูกนะอ้วน
ผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ซักแล้วสีไม่ตกนะคะ
พี่เอาไหมสักตัวแขวนนะ เนื้อผ้าไปจับไปจับดูเนื้อผ้าดูดิ
ชอบสีดำ
เป็นผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
เสื้อ
ซักละลายไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนไม่เป็นค่ะพี่
ไม่เป็นขุยใช่ไหม เออดูแล้วผ้าดีนะพี่ ผ้าดีอยู่นะ
ของคนว่าของดี
อืม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินลงไปดูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราเดินพาชมเดินข้างล่างก่อนนะคะ ดูของเดี๋ยวเราค่อยพา ชมบนสะพานนะคะ งานไม้นี่ถูกมากเลยนะ
อืม
เออ
มันถูกซื้อไปซื้อที่นู่น
อืม
เพราะบ้านก็ขึ้นกุมภา
โอ้ยถ้าพันไทยโอ้ยถ้าพันทิปนะพี่เอ้ย จริงนะคนแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวรอ ด่านเขาเปิด
อืม
เลยเป็นสามสิบโลด่าน เจ ที สาม โอ ตอนนี้เขาปิด
เอาแล้วเวลาเรามาแล้วเขาไม่ตรวจเหรอพี่
เอาก็รอให้เขาเปิดหายโควิดกันสิ
เหรอ ได้อันนี้อีกอันหนึ่งน้องก็ขายถูกมากเลย <laughs> นี่ไงแบบนี้พี่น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 ี่ที่เราให้ฟังนี่นี่เนี่ยเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยอืมมันจะดังกลิ้งกลิ้งกลิ้ง หนูอยู่คนเดียวเหรอลูก
นี่ไงแม่แม่เด็ก
อ๋อ
เข้าไปดูได้ค่ะพี่
อันอันนี้ทำด้วยอะไรคะพี่เนี่ย
อันไหนจ๊ะ อันนี้หินตาเสือค่ะ tiger eye หินแท้ค่ะ
หิน หินตาเสือเหรอคะเนี่ย พี่หินตาเสือนะ
หิน tiger eye
เนี่ยอันนี้ที่ซื้อมาจากนี่ก่อนเนี่ยนี่ซื้อมาจากข้างบนอันนี้เขาบอกว่าทำจากอะไรรากไม้หรือหรือ
ค่ะ
รากไม้สัก
อะไร
ไม่ใช่ อันนี้หินตาเสือเป็นหินค่ะ
ไม่ใช่เนาะ เป็นหินนะ
อ๋อหิน
เออหินตาเสืออ้วน
รากไม้ไม่ใช่เขาจะมีแบบเนี้ยค่ะ อย่างพวกนี้เขาเรียกไม้กลายเป็นหิน เป็นฟอสซิล
อ๋อเนี่ย
เป็นการทับถมของชั้นดินอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเนี่ย
อันนี้
อืม
แบบหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหินหมดเลย
แสดงว่าน้องน้องเขาขายเขาไม่รู้อ่ะดิอันนี้ตาเสือใช่ไหม
ใช่เขาไม่รู้ค่ะ
อ๋อเขาไม่รู้อันเท่าไหร่คะเนี่ย
อืมไม่ใช่รากยังว่ายุรากไม้ตัวนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ อันนี้พี่ซื้อเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
พี่ไปเหมาเขาเยอะมากทั้งไม้ทั้งนี้ค่ะห้าสิบบาท
อืมเขาขายผิดราคาเนี่ย ราคาส่งยังไม่ได้เลย
ขายผิด ก็ยังว่าอยู่ว่าเรือ
ราคารับมายังไม่ได้เลยพี่
อันนี้หินตาเสือเหรอคะ
ใช่จ้ะ
พี่พาหนูไปซื้ออีกหน่อยนะสักอัน
ขนาดเรือลำเลิกก็ขายสองร้อย
tiger eye
สองร้อยขนาดซื้อร้านเมื่อกี้เขาบอกยังไม่ได้เลย
ร้าน ร้านอื่นเขา เหมือนเขาจะโละแล้วไง
น่าจะเขาไม่รู้ราคาหรือไม่ใช่เจ้าของหรือว่าลูกน้องเขาหรือเปล่า
อืมมันมันมันเขาจะแบบ
อ๋อ
เพราะตัวนี้
ว่าเรือเลยลำละ
อืม
มันจะขายตามไซส์
สองร้อย
อันนี้
ขนาด
ไม้กลายเป็นหิน
ใช่เขาเรียกฟอสซิล
พัชชู
แล้วก็มี tiger eye นี่เขาจะมีสองแบบเนาะ tiger eye ก็จะมีอันนี้สามทหารเสือก็คือเขาจะมีสามสีในเส้นเดียว
อื ม
แต่ละสีก็จะมีความหมายต่างกัน
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นเป็นหยกหนูขอชมดูหน่อยนะคะ
เป็นหินค่ะอันนี้จะเป็นหยกพม่า
อืมอันนี้เป็นหยกพม่าเหรอคะเนี่ย
ถ้าพวกนี้จะเป็น ใช่หยกสามสี
นี่เป็นหยกพม่า
อันนี้หยกสายน้ำผึ้ง มีหยกเอ่อหยกสามสีก็จะมีหยกเขียวหยกขาวหยกน้ำผึ้ง
อ๋อทำจากหิน
มีหยกน้ำผึ้งด้วย แล้วก็มีหยกเขียวอย่างเดียวก็มี เขาจะเด่นเรื่องเอ่อสุขภาพโชคลาภเงินทอง
อืมแล้วแล้วแล้วนี่ล่ะคะตาเสือเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็จะเด่นเรื่องเอ่อปกป้องคุ้มครอง แก้ไสยศาสตร์มนต์ดำเพิ่มความน่าเกรงขามให้กับผู้สวมใส่มีอำนาจอะไรเงี้ย
อื ม อันนี้อะไรคะ
อันนี้เขี้ยวหมูป่า
พี่พี่ มาดูเขี้ยวหมูป่าเร็ว พี่ เดี๋ยวก่อน พี่มาดูเขี้ยวหมูป่า ทำจากหมูป่าจริง
เขี้ยวแท้นะ
เขี้ยวแท้พี่แท้หนูได้มาสิบเที่ยวอันนี้ขายหมดแล้ว
เขี้ยวแท้ป่ะคะพี่ดูดิแท้ จับดู อ่าดูดิ
อืม
จับดู
อันนี้พญาเล็บครุฑอันเนี้ย เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งไม่ต้องปลุกเสกบูชาได้เลยเนี่ยเขามีตัวผู้กับตัวเมีย
เขี้ยวเขี้ยวเสือเหรอโอเขี้ยวหมูป่า
หมูป่าใช่
อันนี้สำหรับเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
ก็เกี่ยวกับเขามีของเขาอ่ะคนที่เขาเล่นพวกเนี้ยเขามี
ดูสิดู อ๋ออันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้พญาเล็บครุฑค่ะเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งมีตัวผู้ตัวเมียจะเด่นเรื่องกวักเงินกวักทองกันสัตว์มีพิษกันไสยศาสตร์มนต์ดำ
เท่าไหร่คะเนี่ย บูชาเท่าไหร่
คู่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ
แล้วแล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อืม เขี้ยว
ค่ะอันนี้หนูลดเซลล์ค่ะขายอยู่สองร้อยห้าแต่เหลือแค่สามอัน
อันนี้บูชาได้เหรอคะเนี่ย
ได้อันนี้องค์เทพทันใจจากพม่าค่ะปลุกเสกมาแล้ว
ปลุกเสกมาแล้ว
ค่ะได้มาสิบองค์เหลือสามองค์สองเก้าเก้าค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย อืมสองเก้าเก้าสวยมากเลย
อันนี้ลดจากสามเก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าก็เหลือแค่นี้
เขี้ยว เขี้ยวหมูป่าพี่เขี้ยวหมูป่าสนใจบ่ถูกมากเลย ร้อยห้าสิบ
ลดให้พี่ดูเซลล์เพราะมันเหลือแค่สามอัน
เดี๋ยวลดให้
ขายอยู่สองห้า
ก็หมูป่า บังเอิญไม่ค่อยชอบเรื่องของ ของรางของขลัง
ไม่เราเก็บได้พี่พวกนี้มัน
อืม นี่คือเราถ่ายข้างล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายข้างบนให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ถ้าใครสนใจงานไม้งานอะไรนะคะ ถูกมากเลยนะคะที่นี่เพราะว่าติดกับชายแดนพม่านะคะเขาจะรับมาถูกมากเลย เราก็อุดหนุนเขาไปหลายอย่างมากเลยนะคะถูกมากเลย ของประดงประดับนี่ก็ถูกมากเลยนะคะ โอ้เครื่องประดงประดับสวยมากเลย อันนี้คือไม่แดดนะคะวันนี้ก็เลยเดินจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเราพาท่านผู้ชมขึ้นมาสะพานแล้วนะคะ เป็นสะพานมอญนะคะ กระดิ่งนั้นเท่าไหร่คะพี่
กระดิ่ง ถ้าแบบเนี้ยร้อยเดียวครับ
อืม
แต่แบบนี้ร้อยยี่
อืม
แพงกว่ายี่สิบบาท ยี่สิบบาท
อันนี้เป็นงานอะไรคะพี่สวยจังเนี่ย เนี่ยค่ะ
อ่ากระดูกช้างครับ
เท่าไหร่คะ
กระดูกช้างเนี่ยครับ
ขอดูหน่อยค่ะ
ดูได้ครับ
อันนี้ทำจากงาช้างจริงๆเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้กระดูก
ทำจากกระดูกเลยค่ะ
กระดูกช้าง แล้วข้างในเป็นอะไรนะฮะ หางช้าง
เป็นงาหางช้างอ๋อเท่าไหร่คะเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเงินกับทองใช่ไหมคะ อันนี้เงินใช่ไหมคะพี่
นะผมก็งงงงาน
พี่นี่ไงที่หนูอยากได้
สีมันหลอกตา
ทำจากไออันนี้กระดูกช้าง อันนี้กระดูกกระดูกจริงเหรอคะพี่
ครับก็ช่างที่พม่าเขาบอกมาอย่างเงี้ยครับผมเพราะเราเข้าไปรับงานที่นั่นมา
อ๋ออันอันนี้คือหางหางช้างเหรอคะ
ใช่ถ้าในข้างในอาหารจริงครับ
อันนี้เป็นเงินเหรอคะพี่
ลองดูครับลองดูเทียบเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับดูได้
เท่าไหร่คะพี่ อันอัน
แปดร้อยบาทครับ
อันนี้เหรอคะ
ครับ ไม่แพงครับ
กระดิ่ง เดี๋ยวขอชมดูก่อนนะคะ
ได้ได้ครับไม่ถึงไม่เป็นไรครับ
มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นหยกเป็นหินเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วสามร้อยครับ
เป็นหิน
แล้วก็เป็นงานมือครับ
อืม สวยมากเลย อืม
แหวนวงเท่าไหร่ครับพี่
แหวนหยกร้อยเดียวครับ หยกพม่าครับผม
ตัวไม้ข้างหลัง
เออไปละ
ไม้เกาหลังยี่สิบบาท
ตอนนี้เราก็เดินพาท่านผู้ชมเดินไปสะพานเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามาเที่ยวนะคะ ก็ นอนคืนหนึ่งจะดีที่สุดนะคะ เราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาออกจากจังหวัดตัวการนะคะ ก็ประมาณบ่ายโมงเนี่ยนะคะ มาถึงนี่ก็เย็นนะคะ ก็เลยไม่ได้เที่ยว มาถึงก็ฝนตกเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเราถึงได้เที่ยวกันนะคะ ก็ว่าจะกลับตอนเย็นนี้แหละค่ะ แต่ก็ ดูๆก่อนค่ะ เพราะว่ามาเที่ยวทั้งทีหนึ่งก็ต้อง ดูให้ทั่วนะคะ เขามีบริการขึ้นเรือด้วยนะคะ เหมา ทั้งลำเลยนะคะห้าร้อยนะคะเขาพาไปเที่ยวสามวัดนะคะ สามวัดดังๆนะคะที่เราอยู่ฝั่งตรงนี้นะคะคือเป็นฝั่งมอญนะคะ เหมือนพม่าเดะเลย <laughs> พี่เหมือนพม่าเดะเลย สะพานนู่นใช่ปะที่เราข้ามมา
อืม
บ้านเขาอยู่ในน้ำเลยใช่ปะคะเนี่ย
ปีนี้น้ำน้อยนะ
อืมปีนี้น้ำน้อยปกติน้ำขึ้นมาถึงถึงตรงนี้เลยใช่
อืม
คืออันนี้คือบ้านตรงนี้ที่เขาอยู่ตรงริมแม่น้ำเนี่ยคือเวลาน้ำมามันก็จะขึ้นตามน้ำใช่ปะ
ครับ
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นตามน้ำเลย